ต่าย ชุติมา เผยคลิปชวนยิ้มกับทิมพิธา พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอบอุ่นมาก รักถึงทางตัน ทิมพิธาเปิดใจเลิก ต่าย ชุติมา รับมีปัญหาเรื่องครอบครัวเพราะตกลงเรื่องการเลี้ยงดูน้องพิพิมไม่ลงตัว หลังต่าย ชุติมายื่นฟ้องหย่า และศาลพิพากษาให้หย่าขาดจากกัน และกำลังหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับลูกสาว และเป็นความหวังที่มีต่อกัน บทบาทของสามีภรรยาก็คงต้องยุติลง ความรักมีหลายแบบก็ยังมีความยินดีที่จะเป็นเพื่อนคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ล่าสุดต่าย ชุติมา ได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยโมเมนต์สุดอบอุ่น อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ลงบนอินสตาแกรมกับอดีตสามี นักการเมืองคนดัง ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและลูกสาวตัวน้อย น้องพิพิม พร้อมข้อความระบุว่า Family Head ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ดีใจที่สุดในรอบปีได้เห็นภาพนี้ ขอให้พิพิมได้เป็นลูกสาวนายกรัฐมนตรีนะครับ อยากให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิมค่ะ น่ารัก อยากให้กลับไปเป็นครอบครัวอีก มีความสุขที่ได้เห็นอีกครั้งค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ